สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เก๋ก็พาทุกคนนะคะขับมอไซค์มานะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของเชียงใหม่นะคะ ก็จะมีฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ สูงมากเลยนะคะ บรรยากาศก็จะครึ้มๆเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ใช่นะคะ นี่คือควันไฟนั่นเองค่ะ แล้วเก๋จะพาทุกคนนะคะไปทานหรือหาของกินที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตามมาได้จ้าแดมแดม สุดท้ายก็มาปิกซีนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปหาซื้อที่ไหนเนาะ ปิกซีแน่นอนค่ะ ของกินเยอะแน่นอน เราไปดูข้างในนะคะ แต่ที่แน่ๆผม <laughs> ผมฟูมากนะคะ ก็เหมือนกับรังนกเนาะ เออ พอดีว่าซิ่งมานะคะ ผมก็จะสไตล์ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ คือสไตล์ของเก๋อยู่แล้วนะคะ บ้านๆนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในปิกซีนะคะ มีของกินของฝากเนาะ ก็มีของขายเยอะแยะเลยค่ะ ดูซิน้อง เสื้อชมพูทำไมมองพี่แบบนั้นน่ะ มองตามต้อยๆอ่ะ พอดีใส่รองเท้าแบบรองเท้าคีบมาเนาะ เขาก็เลยมอง <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ความสวยเป็นเหตุนะคะ เขาก็เลยสังเกตตามหลังมาเนาะ โอเคนะคะ เก๋ก็เดินตามดูนะคะ จะกินอะไรดีของกินเยอะนะคะ ในปิกซีนะคะ ก็อย่างที่รู้ๆเนาะ มีของกินของใช้ทุกทุกอย่างเลยนะคะ แต่เก๋อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะ จะมีไหมเนาะอันนี้นะคะ ผมก็สระแล้วนะคะ ไม่ใช่ไม่ได้สระผมมาเนาะ เดินไปทางไหนเขาก็มองกันนะคะ พอดีขับมอเตอร์ไซค์มาเนาะ ผมก็จะฟูๆแบบนี้นะคะ มันติดกันไปหมดเลย เพิ่งสระผมนะคะ แต่ทุกคนจะคิดว่าไม่ได้สระผม ไม่ได้หวีผมนะคะ สระผมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พอดีขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้สตาร์ท มันก็จะออกมาประมาณนี้นะทรงเขาจะมีสินค้าใหม่เป็นไอศครีมมะม่วงนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวใบเตยด้วย เดี๋ยวเราไปเอาร้านนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูร้าน ดี คิว นะคะ
ลูกค้ารับเป็นอะไร สั่งไปแล้วค่ะ
อันนี้เปล่าค่ะข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วง
อันนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ บัตรคิวค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
หน้าตาน่าทานไหมคะ ข้าวเหนียวใบเตยเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นไอศกรีมมะม่วงนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันเนาะ ก็ ไอสิ่งที่เราต้องการแล้วนะคะ ของกิน ก็กินอันนี้ไปก่อน เดี๋ยวอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ก็เดินไปในบิ๊กซีนะคะ ก็จะเงียบเหงานิดนึงนะคะ วันนี้ คนก็ไม่ค่อยเยอะ ใครอยากจะหาของกินนะคะ ที่แน่นอนเนาะในห้างอย่างเงี้ย ของกินมีทุกอย่างนะคะ ไม่ต้องไปเดินหาว่าอยากกินนู่นกินนี้เนาะ มาในห้างจบเลยค่ะ ทุกอย่างของกิน อ่า ของใช้ซื้อได้รอบเดียวเลยค่ะ อ่า หลังจากนั้นไม่รอช้านะคะ หิวมาก กินเลย อ้าว ชื่นใจค่ะ หวานหอม อร่อยมาก ติดใจนะคะ เพราะว่าชอบมาก ร้าน ดีคิว นะคะ ไอศกรีมเขาหรือว่าจะเป็นขนมเขาต่างๆนะคะ คืออร่อยอะ